ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมา ไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับคำถาม เรื่องของอุบัติเหตุรถไฟชนกับ รถ คณะทอดกฐินนะครับ สำหรับหัวรถจักรรุ่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็คือหัวรถจักร CSR นะครับ หัวรถจักร CSR รุ่นเดียวกันกับที่ เกิด ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็มีคำถามตามมานะครับว่าเสียงหวีดรถไฟเนี่ย เสียงดังขนาดไหนนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าเสียงหวีดของหัวรถจักรรุ่นนี้ นะครับดัง มากแค่ไหนนะครับซึ่งหัวรถจักร CSR นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นหัวรถจักรรุ่นล่าสุดที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับสั่งซื้อเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ มีทั้งหมดจำนวน 20 คันนะฮะตั้งแต่หมายเลข 5101 จนถึงหมายเลข 5120 นะครับซึ่งคันที่เกิดเหตุนะฮะก็คือหมายเลข 5102 นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเสียงหวีดรถจักรรุ่นนี้นะครับ ดังแค่ไหนนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันครับ หลังจากที่ได้ฟังเสียงของหัวรถจักร CSR นะครับก็แน่นอนแหละครับหัวรถจักรรุ่นนี้ เป็นหัวรถจักรที่มีเสียงหวีดดังที่สุดนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งโทนเสียงนั้นก็เป็นเสียงที่ เล็กแหลมนะครับแล้วก็ดังกังวานมากก็เป็นผลดีนะครับต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างของขบวนรถไฟ ที่ขบวนรถไฟแล่นผ่านนะครับในกรณีที่พนักงานขับรถหรือพขรเนี่ยทำการเปิดหวีดสัญญาณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ